รายงานพิเศษในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าใกล้เข้ามาสู่ช่วงของ High Season กันแล้วนะครับของจังหวัดภูเก็ตฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวและก็การหารายได้นะครับจากการท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือเรื่องของความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวในด้านต่างๆก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ใหม่ๆที่จะมีให้แนะนำเนี่ยเดี๋ยวนี้หลายคนก็ว่าเวลาไปไหนเนี่ยมีการนำภาพเนี่ยมาเช็คอินตามจุดตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆกันนะครับรายละเอียดจะน่าสนใจอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
ค่ะ
High Season ภูเก็ตถือเป็นช่วงเวลาในการสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยที่น่าจับตามอง เพราะเมื่อลองเปรียบเทียบในช่วงเดือนตุลาคมของปีนี้กับปีที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าในปีนี้มีเที่ยวบินรวมมากกว่าปีที่ผ่านมาถึง 700 เที่ยวบิน แสดงให้เห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตในช่วง High Season ของปีนี้จะเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา
ในปีนี้ถ้าเราเห็น นะครับในเดือนตุลาเนี่ยเราเห็นจำนวนเที่ยวบิน ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ โดยตัวเที่ยวบินเองเนี่ยของปีนี้ ถ้ารวมทั้งในประเทศและต่างประเทศของเดือนตุลาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,300 กว่าเที่ยวบิน ซึ่งมากกว่าปีที่แล้วในเดือนตุลาเนี่ย 700-800 เที่ยวบิน
เมื่อย้อนดูรายได้จากการท่องเที่ยวตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมา จะเห็นว่ามียอดนักท่องเที่ยวมากถึง 9.5 ล้านคน และมียอดรายได้จากการท่องเที่ยวมากถึง 360,000 ล้านบาท ซึ่งหวังว่าในปีนี้จะสามารถสร้างนิวไฮกับจังหวัดภูเก็ตได้ โดยคาดว่ารายได้จากการท่องเที่ยวตลอดทั้งปีจะทะลุ 450,000 ล้านบาท และมีนักท่องเที่ยวมากกว่า 13 ล้านคน
เพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวัง ในช่วง High Season นะครับเรา มีความตั้งเป้าคร่าวๆนะครับแต่ละเดือนเนี่ยรายได้ น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 40,000 ล้านหรือ 40,000 ล้านบาทต่อเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามเป้าที่กำหนดไว้เนี่ย ในตลอดปีนี้นะครับจังหวัดภูเก็ตน่าจะ ได้ นิวไฮทางด้านรายได้ทางการท่องเที่ยว
ในส่วนของที่พักที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ผู้ประกอบการโรงแรมในจังหวัดภูเก็ต ก็ได้เตรียมความพร้อมของโรงแรมให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้แบบเต็ม 100% ส่วนโรงแรมที่ปิดไปในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 ก็ได้ทำการรีโนเวทพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วเช่นกัน โดยคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวหลักๆมาจากจีน รัสเซีย ออสเตรเลีย อินเดีย และสหราชอาณาจักร รวมไปถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวใหม่ๆที่มาจากคาซัคสถาน เยอรมนี และฝรั่งเศสอีกด้วย
สำหรับอัตราการจองห้องพักโรงแรมตามหาดในช่วงของ High Season ที่กำลังจะถึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ โรงแรมมี on hand booking กันเกินกว่า 70%แล้วครับ ก็จะค่อนข้างตอบรับดี แต่ถ้าเป็นในโซนของเมืองภูเก็ตนะครับ อัตราการเข้าพักอาจจะอยู่สัก 30-40%ที่ในส่วนของ on hand นะครับ แต่เนื่องจากในเมืองภูเก็ตเนี่ยการ pick up ของลูกค้าอาจจะเป็นการ pick up ที่ค่อนข้างสั้น พอถึงเวลาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะปิดได้ 80-90%เช่นกันครับ ซึ่งพอดูแล้วเนี่ย คิดว่าปีนี้เนี่ย จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็กลับไปใกล้เคียงกับ ก่อนโควิดนะครับ ก็น่าจะปิดได้เกิน 13 ล้านคน ที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาตินะครับ ก็อาจจะใกล้เคียงกับก่อนโควิด หรือว่าถ้าต่ำกว่าก็นิดเดียวแล้วครับ แต่การใช้จ่ายเนี่ยน่าจะดีขึ้น 20-30%เลยครับ
อย่างไรก็ตาม สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต ก็ได้มีการแนะนำให้นักท่องเที่ยวได้ลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ กับสังคมพหุวัฒนธรรมย่านเมืองเก่าภูเก็ต และการท่องเที่ยวเชิงชุมชน เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านในจังหวัดภูเก็ต สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนอกจากทะเลและหมู่เกาะ เพื่อเป็นการกระจายการท่องเที่ยว ลดการเกิดปัญหาการแออัดของนักท่องเที่ยวที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งก็เป็นที่น่าจับตามองกันต่อไปสำหรับ High Season ภูเก็ตที่จะถึงนี้ ว่ายอดรายได้จากการท่องเที่ยวจะทะลุ 450,000 ล้านบาท สร้าง new high กับชาวภูเก็ตหรือไม่ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต